สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูหมิวอีกเช่นเคยในวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าครั้งที่แล้วเราเรียนรู้เรื่องอะไรกันไปบ้าง ครั้งที่แล้วนะคะเราเรียนรู้เรื่องของการสะกดคำแต่เป็นการสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ ยังจำกันได้ไหมว่าที่ครูบอกไปคือการสะกดคำมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองแบบนะคะ เป็นการสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกด ซึ่งเราได้เรียนไปแล้ว และการสะกดคำที่มีตัวสะกด เรากำลังจะมาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เรามาทบทวนของเดิมกันก่อนดีกว่านะคะ ครูขอยกตัวอย่างคำว่าไม้นะคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าไม้เนี่ยสะกดว่าอย่างไร ในคำว่าไม้นะคะ ตัวอะไรเป็นพยัญชนะต้นคะคำว่าไม้นะคะ มีมอม้าเป็นพยัญชนะต้น ต่อไปสระคือไม้มลาย และวรรณยุกต์คือไม้โทนั่นเองค่ะ คำว่าไม้สะกดว่ามอไอไม้ไม้โทไม้นะคะ นักเรียนยังจำกันได้อยู่หรือเปล่า ก็จะสะกดประมาณนี้นะคะ และภารกิจในวันนี้ที่ครูหมิวจะมอบให้เด็กๆนั่นก็คือ การสะกดคำที่มีตัวสะกดนั่นเองค่ะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนภาษาไทยหน้าที่เก้า เรื่องของการสะกดคำที่มีตัวสะกด เพื่อเรียนรู้กับครูหมิวไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องรู้ว่าการสะกดคำที่มีตัวสะกดเนี่ยมีขั้นตอนอย่างไร ข้อแรกก็คือการอ่านออกเสียงพยัญชนะต้น ข้อสองคือการอ่านออกเสียงสระค่ะ ต่อมาคือการอ่านออกเสียงตัวสะกดนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาจากคราวที่แล้ว เพราะว่าวันนี้เรามาเรียนเรื่องการสะกดคำที่มีตัวสะกดนั่นเอง ข้อสี่นะคะ คือการอ่านออกเสียงคำที่ได้จากเสียงพยัญชนะต้น ผสมกับเสียงสระนะคะ แล้วก็ตัวสะกด ข้อห้า อ่านออกเสียงชื่อวรรณยุกต์ ข้อหกนะคะ อ่านคำที่ได้จากเสียงพยัญชนะ ผสมกับเสียงสระ เสียงตัวสะกด และเสียงวรรณยุกต์ค่ะ ครูหมิวนะคะ ขอยกตัวอย่างคำว่าลิงนะคะ มาให้นักเรียนดู ซึ่งคำว่าลิงเนี่ยเป็นคำที่มีตัวสะกด แต่ก่อนอื่นเลยนักเรียนจะต้องรู้ว่าอะไรเป็นพยัญชนะต้นในคำว่าลิงคะ ลอลิงนั่นเอง แล้วอะไรเป็นสระในคำว่าลิงคะ สระอินั่นเอง และสุดท้ายนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ ตัวสะกด นั่นก็คืององูนั่นเองค่ะ เวลาที่เราสะกด เราจะสะกดได้ว่า ลออีงอ ลิงค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อมาคือคำว่าอะไรคะนักเรียน พอจะอ่านได้หรือเปล่า ครูหมิวเฉลยให้นะคะ นั่นก็คือคำว่าเขียดนั่นเองค่ะ อ่า จะเห็นสีแดงๆนะคะ ตัวสีแดงๆนั่นคือดอเด็ก ที่ครูหมิวทำสีแดงไว้ตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นตัวสะกดนั่นเองนะคะ ถามก่อนว่าอะไรคือพยัญชนะต้นคะ นักเรียนคิดว่าตัวอะไรเอ่ย ขอไข่นั่นเองค่ะ แล้วอะไรเป็นสระคะ สระอะไรเอ่ย ถ้าครูหมิวปิดขอไข่เอาไว้อย่างนี้ จำได้ไหมว่าสระอะไร สระเอียนั่นเองนะคะ และมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ถ้าสะกดนะคะ เวลาที่เราสะกด เราจะสะกดว่า ขอเอีย ดอ เขียดนั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตไหม นี่ไง ขอไข่นะคะ ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น มีสระเอียเป็นสระ และมีดอเด็กเป็นตัวสะกด สะกดว่าขอเอียดอเขียดนั่นเองค่ะ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำว่าเขียดสะกดว่า ขอเอียดอเขียดค่ะ ต่อมานะคะ โอ้ย คำนี้ยาวขึ้นนิดนึงนะคะ จะเห็นว่ามีทั้งหมดสองพยางค์นะคะ เห็นหรือเปล่าครูหมิวจะแบ่งให้ดูนะคะว่ามีสองพยางค์อย่างไร พยางค์แรกนะคะก็คือคำว่าตำ พยางค์ที่สองคือคำว่าลึง นักเรียนจะสังเกตได้นะคะ คือคำว่าตำเนี่ยไม่มีตัวสะกด แต่คำว่าลึง ครูหมิวทำสีแดงเอาไว้ตรงงองู แสดงว่างองูเนี่ยเป็นตัวสะกด แล้วเวลาที่เราจะสะกด สะกดได้อย่างไรคะ อ่า เฉลยก็คือ เวลาที่เราสะกด เราต้องสะกดทีละพยางค์นะคะ นั่นคือตออำตำ ลออึงอลึง อ่านว่าตำลึงนะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะนักเรียน ตำลึงสะกดว่า ตออำตำ ลออึงอ ลึงค่ะ ต่อมาคือคำว่าอะไรคะ พอจะอ่านได้ไหม นี่ก็คือคำว่าพริกนะคะ ทำไมครูหมิวถึงมีเส้นประตรงนี้ไว้ด้วย เส้นประไว้ตรงพอพานกับรอเรือค่ะนักเรียน พอจะรู้กันไหม ที่ครูหมิวทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าในคำนี้คำว่าพริก มีพยัญชนะต้นสองตัวค่ะ อ่า คำนี้พิเศษมากๆเลย เพราะว่าที่ผ่านมาพยัญชนะต้นของเราจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น แต่ว่าคำนี้นะคะมีอยู่ด้วยกันสองตัว มีสระเป็นสระอี และมีตัวสะกดทำสีแดงๆไว้ตรงนี้คือกอไก่นั่นเอง อ่า แล้วมีพยัญชนะต้นสองตัวแบบนี้ เวลาสะกดเราสะกดอย่างไรคะ เวลาที่เราสะกดนะคะ เราสะกดว่า พอ รอ อี กอ พริกค่ะ อีกครั้งนะคะ พอ รอ อี กอ พริกค่ะ ครูหมิวลองให้นักเรียนทบทวนด้วยตัวเองก่อนดีกว่า คำว่าพริกสะกดว่าอย่างไรคะ คำว่าพริกสะกดว่า พอ รอ อี กอ พริก ต่อมาคือคำว่า นกยูงค่ะ คำนี้มีสองพยางค์อีกแล้ว เป็นคำที่ยาวอีกแล้วนะคะ แต่ครูหมิวเนี่ยจะค่อยให้นักเรียนดูนะคะ ว่ามันมีสองพยางค์ยังไง พยางค์แรกนั่นก็คือคำว่านก พยางค์ที่สองคือคำว่ายูงนั่นเองค่ะ นี่แบ่งอย่างนี้นะคะ เวลาที่เราสะกดคำแรก เราสะกดว่า นอโอกอนก และคำที่สองนะคะ เราสะกดว่ายออูงอ ยูง สะกดแบบนี้ค่ะ นอโอกอนก ยออูงอ ยูง อ่านว่า นกยูงค่ะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ คำว่านกยูง สะกดว่า นอโอกอนก ยออูงอ ยูง อ่านว่า นกยูงนะคะ นกยูงนักเรียนเคยเห็นหรือเปล่า เคยสังเกตหรือเปล่าคะว่านกยูงเนี่ยมีตัวผู้ตัวเมียจะแตกต่างกัน นกยูงตัวเมียจะไม่มีขนหางที่สวยแบบนกยูงตัวผู้แบบนี้นะคะ โดยส่วนมากแล้วนกยูงตัวผู้จะรำแพนหาง คำว่ารำแพนหางตัวนี้นะคะ นกยูงตัวผู้จะกางหางสวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อเรียกความสนใจจากตัวเมีย เพื่อที่จะให้ตัวเมียเนี่ยสนใจตัวเอง แล้วก็ผสมพันธุ์กันนั่นเองค่ะ จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับการเรียนรู้เรื่องของการสะกดคำแบบมีตัวสะกด ต่อมาครูหมิวจะให้นักเรียนเล่นเกม ทายภาพสะกดคำกับครูหมิวนั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อแรกเลยนะคะ ดูตามครูหมิวเลยนะ ตัวนี้นักเรียนคิดว่าเป็นตัวอะไร ครูหมิวใบ้ให้ว่ามันเป็นสัตว์อยู่ที่ใต้ท้องทะเลลึกเลยนะคะ นักเรียนหลายคนน่าจะรู้จักกันดีนะ นึกออกหรือยังคะ ครูเฉลยเลยนะคะ นั่นคือคำว่า วาฬค่ะ คำว่าวาฬนะคะ เขียนแบบนี้ เวลาที่เราสะกดสะกดอย่างไรคะ สะกดว่าวออาลอวานนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้คือตัวลอจุฬานะคะ ออกเสียงเหมือนลอลิงนั่นเอง ไหนตอบครูหมิวให้ชื่นใจหน่อยสิว่าพยัญชนะต้น สระแล้วก็ตัวสะกดของคำว่าวาฬเนี่ย มันคืออะไรกันบ้าง ตอบได้ไหม อ่ะมาดูนะคะ พยัญชนะต้นนั่นก็คือวอแหวน แล้วสระล่ะ สระอะไรคะ สระอานั่นเอง แล้วตัวสะกดล่ะคะ นั่นก็คือ ลอจุฬาค่ะ เก่งมากๆเลย ต่อมานะคะ ข้อต่อมาคือคำว่าอะไร อ่านใบให้นะคะ ครูหมิวชี้ที่ ชี้ที่ตรงไหนคะ ชี้ที่ ชี้ที่คิ้วตรงนี้นะคะ แสดงว่าคำนี้ต้องเป็นคำว่า คิ้ว คำว่าคิ้วเขียนอย่างไรคะ เขียนเป็นหรือเปล่า เฉลยนะคะ คำว่าคิ้วเขียนแบบนี้เลย เวลาที่เราสะกดสะกดว่าอย่างไร สะกดว่า คอ อิ วอ คิว ไม้โท คิ้วนั่นเองนะคะ ตอบครูหมิวหน่อยซิว่าแต่ละช่องเนี่ยครูหมิวควรเติมว่าอย่างไรดี พยัญชนะต้นของคำว่าคิ้วคือตัว คอควายนะคะ สระคือ สระอินั่นเอง และมีตัวอะไรเป็นตัวสะกดคะ วอแหวนนั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายเหลือตัวสุดท้ายเลย วรรณยุกต์นะคะ นั่นก็คือ ไม้โทนั่นเองค่ะ ข้อต่อมาค่ะ ข้อต่อมาคือคำว่าอะไรครูหมิว ครูหมิวใบ้ให้ละกันอาว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้เวลาที่เราร้อน นึกออกไหมคะ นี่คืออะไร พัดนั่นเองค่ะ คำว่าพัดสะกดอย่างไรเขียนอย่างไรนักเรียนรู้ไหมคะ เฉลยให้เลยแล้วกันนะ คำว่าพัด เขียนแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราสะกดสะกดอย่างไรคะ มาดูนะคะ มีพอพาน มีไม้หันอากาศ แล้วก็มีดอเด็ก เวลาที่เราสะกด สะกดว่า พอ อะ ดอ พัด นะคะ ตอบครูหมิวอีกนิดนึง พยัญชนะต้นของคำว่าพัดคือ พอพาน มีสระคือไม้หันอากาศนะคะ แล้วก็มีตัวสะกดตัวสุดท้ายนี้นะคะ ก็คือดอเด็กนั่นเอง อ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะนักเรียน ข้อสุดท้ายนี้ยากนิดนึง ยากหรือเปล่าไม่รู้ นักเรียนมองออกไหมว่าเป็นคำว่าอะไรเอ่ย ครูใบ้ให้ละกัน ครูใบ้ให้อาเป็น เป็นสิ่งที่อยู่ข้างบนท้องฟ้า เวลากลางคืนจะเห็นระยิบระยับเต็มท้องฟ้าเต็มไปหมดเลยนะคะ กลางคืนเนี่ยก็อยู่ อยู่กับดวงจันทร์ แล้วก็เป็นคำแค่พยางค์เดียวค่ะ เป็นคำแค่พยางค์เดียวเท่านั้น นึกออกไหมเป็นคำว่าอะไร อ่า บางคนนึกออกแล้วนะคะ บางคนยังนึกไม่ออกเลย นึกออกไหมนักเรียน ครูเฉลยให้แล้วกันนะคะ คือคำว่าดาวนั่นเองค่ะ คำว่าดาวเขียนแบบนี้นะคะ นักเรียน ตอบให้ครูหมิวชื่นใจหน่อย คำว่าดาวมีพยัญชนะต้นเป็นตัวดอเด็ก มีสระเป็นสระอานะคะ และมีตัวสะกดตัวสุดท้ายเลยคือตัววอแหวนนั่นเอง อ่า เก่งมากเลยค่ะนักเรียนทุกคน เราได้เรียนรู้เรื่องของการสะกดคำที่มีตัวสะกดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เล่นเกมกันไปเล็กน้อยแล้ว ต่อมานะคะ จะเป็นงานที่ครูหมิวมอบหมายให้นักเรียนทำในครั้งนี้นะคะใบงานชิ้นแรกนะคะ ก็คือใบงานเค้กนี้ของใคร ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำที่มีตัวสะกดลงในช่องว่าง ต้องมีตัวสะกดนะคะ เป็นคำที่มีตัวสะกดลงในช่องว่างที่ครูหมิวเว้นไว้ให้เลยนะคะ ตรงเส้นประเลย แล้วก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงามนะคะ พร้อมกับเขียนด้วยว่านักเรียนอยากมอบเค้กก้อนนี้ให้กับใครที่นักเรียนรัก ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ หรือว่าจะเป็นตัวเองก็ได้ทั้งนั้นเลย แล้วแต่นะคะว่าอยากมอบให้กับใครเขียนมาให้ครูหมิวด้วย และอย่าลืมเขียนชื่อนามสกุล เลขที่แล้วก็ชั้นมาให้ครูหมิวด้วยนะคะและงานชิ้นสุดท้ายนะคะที่จะให้ทำนั่นก็คือการฝึกอ่านคำภาษาไทยในแบบบันทึกการอ่านของนักเรียนเองนะคะ ซึ่งครั้งนี้ครูหมิวจะให้นักเรียนเริ่มอ่านตั้งแต่คำที่หนึ่งถึงคำที่สิบนะคะ คำที่หนึ่งถึงคำที่สิบคือคำนี้นะคะ อ่านแค่สิบคำเท่านั้น ถ้านักเรียนอ่านได้นะคะ ถ้านักเรียนสามารถอ่านได้ให้ผู้ปกครองของนักเรียนติ๊กที่ หน้าคำนะคะ ติ๊กที่ตัวเลขหน้าคำที่นักเรียนอ่านได้ อย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านได้ก็ให้ผู้ปกครองติ๊กถูกตรงนี้นะคะ ข้อที่สองอ่านได้ไหม ถ้าอ่านได้ก็ติ๊กถูก ข้อที่สามอ่านได้ไหม ถ้าสมมติว่าอ่านไม่ได้นะคะ ให้เว้นไว้ไม่ต้องติ๊กอะไรนะคะ ประมาณนี้ครูหมิวก็อยากให้นักเรียนส่งงานให้ครบถ้วนนะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนสามารถทักไลน์มาถามครูหมิวได้ตลอดเลยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ครูหมิวขอขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจเรียน แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ